สวัสดีครับ พบกับเราแล้วนะครับกับครบเครื่องเรื่อง ไอที นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีโปรเจกต์นะครับตัวใหม่นะครับที่จะมา demo นะครับให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบนะครับล็อกอินนะครับล็อกอินด้วย Line นะครับ แล้วก็พอมีการกดล็อกอินนะครับ แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเข้าสู่ระบบนะครับ ตัวระบบนี้นะครับก็จะมีตัว Connect นะครับกับ Line Notify นะครับ เราสามารถกด Connect แบบนี้นะครับ ให้สมาชิกนะครับกด Connect นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ สมมติเลือกเป็น1ต่อ1นะครับ เมื่อกด Add Zip เข้าไปแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตัว Notify มันก็จะแจ้งเตือนมานะครับ จากนั้นนะครับระบบมันก็จะทำการประมวลนะครับ เราก็จะได้ตัว Access Token แบบนี้นะครับทีนี้นะครับตัวหน้าลงทะเบียนนะครับ ตัวสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปได้นะครับ อันนี้สามารถเพิ่ม field เข้าไปได้อีกนะครับเพิ่มข้อมูลของเรานะครับ มีตัว manage นะครับว่าเราจะ disconnect ไหมนะครับตัวนี้นะครับพอมีการลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับสมมติถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็สามารถบันทึกได้เลยนะครับเป็นเหมือนระบบ Member นะครับ แบบนี้นะครับลงทะเบียนเสร็จก็จะมีไลน์แจ้งเตือนนะครับนี่นะครับ พอมีการล็อกเอาท์นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งนะครับ นี่ success แบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลของตัวเองนะครับ กดแก้ไขนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเข้ามากรอกเอาไว้ใช้เป็นระบบสมาชิกนะครับ เอาเป็น ใส่ไว้ใน list เมนูนะครับ เก็บเป็นข้อมูลของพนักงานนะครับ ข้อมูล ประวัติอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เผื่อใครสนใจนะครับ อาทิตย์วันเสาร์นะครับ เราจะทำการซูมนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับผมโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ สำหรับครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ